ซื้อยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ เสียงลมดังมากนะครับ ทำให้ไม่ได้ยินเสียงพูดอะไรเลย <coughs> ตอนนี้ก็ซื้อยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปทำธุระต่อนะครับ ฟอร์ซ่าขับมา หลังจากขับมาได้นิดหน่อย ถือว่าเป็นรถที่ ใช้ดีเลยนะครับ อัตราเร่งอะไร ใช้ได้เลย ถือว่าโอเคเลยครับ ใช้อย่างเดียว <laughs> หนัก ซึ่งผมก็ยังไม่คุ้นกับรถนะครับ อาจจะต้องขอขี่สักพักนึง เดี๋ยวไปทำธุระกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดผมอะไรกัน เดี๋ยวตัดผมเสร็จแล้วขากลับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ